สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมสิพามาดูการทำขนมอะไรนะครับ ขน
ขนมปะดาจ้ะ
มปะดานะครับ โอ้นะครับ ขั้นตอนทำยังไงบ้างครับ ขั้นตอน
ขั้นตอน
ตั้งแต่แป้งห่อมานะครับ
มีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ผสมกับกล้วยหอมสุก
อ๋ออันนี้ใส่ไส้อะไรไหมครับ
ไส้มันมีมะพร้าว
อ่า
มะพร้าวทึมตึกแล้วก็ กะปิพริกแกง
อ่า อ่ามะพร้าวอะไรนะครับ
มะพร้าวทึมตึกมะพร้าวแก่
มะพร้าวตึมตึ๊บอ๋อตึมตึ๊บแปลว่าแก่อ๋อโอเคครับเนี่ยหลังจากนั้นห่ออันนี้เราประมาณเราใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อนี่ครับหลังจากห่อใส่ไส้เสร็จแล้วเราก็ห่อเอาไส้ใส่ข้างในนะครับ
ใส่ไส้กันหยิบได้เลยจ้ะ
หลังจากใส่ไส้เสร็จแล้ว หลังจากใส่ไส้เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ หลังจากนั้น
ทอด
เอามาทอดเลยใช่ไหมครับแม่
ห่อแล้วก็ใส่ได้เลยจ้ะ
ทอดนี่โอ้ยดูครับพี่น้อง มันแบบวุดๆเลยครับนี่ เราดูยังไงครับว่าสุกหรือไม่สุกครับ
มันจะมีสีแดง
ไม่เราดูยังไงว่าสุกหรือไม่สุกครับ
มันจะสีแดงค่ะ
มันจะเปลี่ยนสีค่ะ
อ๋อถ้าสุกมันจะเปลี่ยนสีแดงอันนี้คือยังไม่สุกนะครับคุณพี่
ใช่ยังไม่
โอ้มันจะเป็นถ้าแบบนี้คือสุกใช่ไหมครับ ถ้าสุกเราก็เอา
ใส่ไข่เลย
มาวางให้มันเขาเรียกว่าอะไรให้มันเด็ดน้ำมันสะเด็ดน้ำมัน
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน
สะเด็ดน้ำมันครับโอ้นี่คือเป็นเมนูเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าที่นี่
ที่เดิมที่ สมัยก่อน
สมัยก่อนเนาะอันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาก็ตอนนี้70 กว่าแล้ว
70 เกิดมาก็ได้ทำเลยโอ้ถือว่าเป็นขนมพื้นถิ่นของที่นี่เลยนะครับของตำบลท่าลาดขึ้นบ้านอะไรบ้านอะไรครับที่นี่
สามรุ่นแล้ว
บ้านนาทับค่ะ
บ้านนาทับตำบลท่าลาด
ท่าศาลา
ท่าศาลาอำเภอท่าศาลา
ใช่ค่ะ
อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เอานครศรีธรรมราชโอ้นะครับวันไหนที่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่นั่นถือว่าถึงมาทำกิจกรรมปลูกป่าผมชอบบรรยากาศปลูกป่ามากเลยมันอลังการมากเลย <laughs> ไม่มีกิจกรรมนะครับเนี่ย
ตรงไป
คุณแม่นี่ตั้งแต่คุณแม่อายุ70นะครับเกิดมา70ปีก็ได้ทำขนมวันนี้เลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นขนมเก่าแก่ขนมโบราณถือว่านะครับเป็นของ
ขนมพื้นบ้านจ้ะ
อะไรนะครับ
ขนมพื้นบ้าน
ขนมพื้นบ้านเนาะขนมพื้นบ้านที่อำเภอท่าศาลานะครับพี่น้องเนาะเนี่ยโทษนะครับหลังจากเสร็จแล้วนี่ครับให้ดูใกล้ๆครับอันนี้เป็นแป้งอะไรครับคุณแม่ครับ
มันมีแป้งข้าวเจ้ากับกล้วยหอมจ้ะ
อ๋อผสมกันใส่กล้วยด้วยโอ้นี่น่าเดี๋ยวนะครับเนี่ย
ใช่
นี่อันนี้ไส้คือมะพร้าวที่นี่ก็คือ
มะพร้าวแก่มะพร้าวแก่
มะพร้าวแก่จะเยอะมะพร้าวแก่ก็คือมะพร้าวตึมตึก
ใช่ค่ะ
มะพร้าวนี้ผมจำได้แล้วผมชอบมากเลย <laughs> อาจารย์ตั้มว่าไงครับชิมครับ
โอ้ชิ้นที่สามแล้วครับ
ชิมที่สามอร่อยไหมเดี๋ยวผมขอชิมด้วยนะครับเดี๋ยวขอชิมแน่เดี๋ยวให้อาจารย์ตั้มชิมดูครับ
อร่อยมาก
รสชาติเดี๋ยวรีวิวนะครับเป็นยังไง
รีวิวคือหอมอ่ะ
โอ้หอมมากครับ
หอมมัน
หอมมากมัน
มีเหมือนมีเครื่องเทศด้วย
อ๋อนี่ครับชิมเดี๋ยวพวกก็จะชิมกันโอ้
อร่อยแต่ว่าระวังหน่อยนะครับ ร้อน
ร้อนร้อนอ๋อ
ร้อน
อันนี้คือขนมพื้นบ้านเนาะขนมพื้นบ้านใส่ไส้มะพร้าวตึมตึกนี่ครับสุดยอดครับ อยากเผยแพร่นะครับ ว่าทำการทำอาหารทำขนมไทยนะครับถือว่าเป็นขนมพื้นถิ่นหรือว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพื้นที่นี้ก็จะปลูกมะพร้าวเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกมะพร้าวเยอะไส้มะพร้าวก็เอามาทำไส้ด้วยเป็นขนมถือว่าดีมากเลยโอ้สุดยอดเลยครับโอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> หรือถ้าใครอยากสั่งออเดอร์สมมติว่า เบอร์ตรงนี้นะครับเนาะ
ได้จ้ะ ตรงนี้เลย
โอเค โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ